บทที่ 1 การกำหนดแนวทางช่องอย่างชัดเจน จุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้บน TikTok Affiliate ในการเริ่มต้นเปิดช่องบน TikTok เพื่อหารายได้นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุด และต้องทำเป็นอันดับแรกคือ การกำหนดแนวทางช่องให้ชัดเจน หลายคนอาจสงสัยว่าการกำหนดแนวทางช่องหมายถึงอะไร และทำไมจึงจำเป็นต้องทำตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างสมมุติ ช่อง น้องมูล หน้ามึน นายเอเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งที่กลับบ้านมาเหนื่อยๆทุกวัน และพบว่ามีแมวของเขาชื่อ น้องมูล มานั่งรออยู่หน้าประตูเสมอ นายเอมีความผูกพันกับน้องมูลเป็นอย่างมาก และด้วยภาระหน้าที่ที่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ที่ล้มป่วย ทำให้นายเอเริ่มมองหาวิธีหารายได้เสริมเพิ่มเติม จากเวลาว่างที่มีอยู่อย่างจำกัด ด้วยข้อจำกัดที่ไม่สามารถทำงานนอกเวลา หรืองานพิเศษได้ตามปกติ นายเอจึงหันมาพิจารณาการทำ TikTok Affiliate คำถามสำคัญคือ ถ้านายเอจะทำช่อง TikTok เพื่อหารายได้ เขาควรทำช่องเกี่ยวกับอะไร นายเอมองไปรอบตัว และพบว่าตนเองมีทั้งน้องแมวที่น่ารัก มีอุปกรณ์สำหรับเลี้ยงแมวครบครัน ไม่ว่าจะเป็นที่นอนแมว ทรายแมว หรือที่ลับเล็บแมว เขาจึงได้ไอเดียว่า ทำไมไม่สร้างช่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกับแมวของตัวเองเสียเลยล่ะ นายเอจึงเริ่มเปิดช่อง TikTok ชื่อ น้องมูล หน้ามึน โดยเน้นนำเสนอเรื่องราวในชีวิตประจำวันที่ใช้เวลาร่วมกับน้องมูล เช่น ถ่ายคลิปตอนกลับบ้านแล้วพบแมวรอหน้าประตู บันทึกคลิปตอนน้องมูลวิ่งไปกินอาหาร แชร์ประสบการณ์การดูแลแมว การรักษาโรคแมว และการเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับแมว คลิปเหล่านี้ดูเหมือนธรรมดา แต่เพราะเต็มไปด้วยความจริงใจและชีวิตจริงของนายเอ จึงทำให้ช่องของนายเอค่อยๆ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอคือหัวใจ แม้ว่าช่วงแรกจะยังไม่มีผู้ติดตามถึง 1,000 คน แต่นายเอก็ไม่หยุดผลิตคลิป เขาโพสต์คลิปเกี่ยวกับแมวของเขาทุกวัน โดยไม่วอกแวกไปทำเนื้อหาอื่น เช่น การท่องเที่ยว รีวิวอาหาร หรือคลิปตลกนอกเรื่อง ผลลัพธ์คือ ช่องของนายเอมีแนวทางที่ชัดเจน ผู้ติดตามจึงเป็นกลุ่มที่รักแมวเช่นเดียวกับเขา เมื่อเวลาผ่านไป นายเอมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน และสามารถเปิดตะกร้าสินค้าเพื่อสร้างรายได้จากการขายสินค้าเกี่ยวกับแมวได้ในที่สุด สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตัวอย่างนี้คือ ข้อที่ 1 แนวทางต้องชัดเจน ผู้ชมควรสามารถตอบได้ทันทีว่า ช่องของเรานำเสนอเรื่องอะไร ข้อที่ 2 เนื้อหาต้องตรงกับตัวตน ทำในสิ่งที่ตัวเองใช้ชีวิตอยู่แล้ว จะทำให้การทำคอนเทนต์เป็นเรื่องธรรมชาติ ข้อที่ 3 โพสต์อย่างสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องทำให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคง ข้อที่ 4 อย่าสับสนแนวทาง หลีกเลี่ยงเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้อง เพราะจะทำให้กลุ่มผู้ชมหลัก สับสนและเลิกติดตามได้ ข้อที่ 5 สร้างกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเมื่อเรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคือใคร การสร้างรายได้ผ่าน Affiliate ก็จะง่ายขึ้น พอดแคสต์นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสอนทำนายหน้า TikTok แบบเชิงลึกนะครับ หากท่านใดที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ที่ description ทักบ้านเขียวมาหาผมได้เลยครับ ผมมีสอนปรับพื้นฐานปูพื้นฐานให้เริ่มต้นทำอาชีพนายหน้า TikTok เริ่มต้นติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องถูกทาง เพื่อที่คุณจะได้ต่อยอดทำเงินได้ในอนาคตครับ หากสนใจคอร์ส ทักบ้านเขียวที่ description ได้เลยนะครับ